สวัสดีครับ ผมปลื้ม และคุณกำลังชม Meplus Channel วันนี้นะครับผมจะมาสรุปให้ฟังว่าในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยผมได้เรียนรู้อะไรบ้าง และในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ผมวางแผนยังไง ถ้าหลายๆคนติดตาม Meplus มาจะรู้ว่าผมมาเริ่มจากการทำงานไม้ใช่ไหม แล้วผมก็เริ่มมาจับ Digital Fabrication มากขึ้น เช่น ทรี ดี Print Laser Cut อะไรเงี้ยนะครับ เหมือนยิ่งทำเนี่ยผมก็ยิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้ชอบแค่งานไม้หรืองาน make ผมชอบแก้ปัญหา และนั่นเป็นสาเหตุที่ผมชอบสร้างของต่างๆ เพราะว่าการสร้างของเนี่ยมันทำให้ผมได้แก้ปัญหารอบๆตัวด้วยตัวเองได้เลย โดยไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปรอใคร แต่สิ่งที่ได้เรียนรู้ในปีที่ผ่านๆมาไม่ใช่แค่ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็คือ หลายๆครั้งอ่ะปัญหาในชีวิตอ่ะมันไม่ได้สามารถแก้ได้ด้วยการ make นึกออกไหม เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยถ้าเราดู design thinking process หรือว่ากระบวนการในการคิดเพื่อการออกแบบเนี่ยจริงๆการ make มันเป็นแค่ส่วนเล็กๆของกระบวนการเท่านั้นเองอ่ะปีนี้ผมเลยตั้งใจว่าผมจะโฟกัสที่การ make น้อยลง แล้วโฟกัสที่กระบวนการทั้งหมด ซึ่งเป็นกระบวนการการคิดเพื่อแก้ปัญหาเนี่ยให้มากขึ้น ผมว่ามันตรงโจทย์ชีวิตผมมากกว่า ผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้แล้วล่ะว่าผมเนี่ยเป็นคนคิดกับชีวิตค่อนข้างเยอะนะครับ นั่นเป็นสาเหตุที่ผมชอบอ่านหนังสือ ชอบพัฒนาตัวเอง ชอบเรียนรู้วิธีการที่จะคิดและก็เข้าใจโลกในแบบที่กว้างขึ้น ลึกขึ้น และผมว่าด้วยความที่ผมเป็นคนคิดเยอะนี่แหละ ผมเลยอยากทำอะไรที่มันเกี่ยวกับการสอนการศึกษา เพราะว่าผมคิดว่าเรื่องที่มันสำคัญสำคัญน่ะ เช่นการจัดการการเงิน เช่นการจัดการทรัพยากรในชีวิต การรู้จักคุณค่าในตัวเอง โดยเฉพาะในยุคที่ มันมีสิ่งกระตุ้นสิ่งเร้าโซเชียลมีเดียต่างๆมากมายแบบนี้ ผมว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมากที่ไม่ได้ถูก สอนหรือไม่ได้ถูกบรรจุเข้าไปในการศึกษาระบบทั่วไปอ่ะ มันเหมือนกับว่าระบบการศึกษาเนี่ยหวังว่าจะให้พ่อแม่เราเนี่ยสอนเรื่องสำคัญสำคัญพวกนี้กับเราเอง ซึ่งคำถามสำคัญคือแล้วใครสอนเรื่องสำคัญเหล่านี้กับพ่อแม่เราอ่ะมัน แล้วมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างลึกค่อนข้างส่วนตัวเนาะมันก็เลยไม่ค่อยมีคนสอนเรื่องพวกนี้ แล้วหลังจากที่ปลายปีที่แล้วนะครับผมได้มีโอกาสอ่าน Designing Your Life นะเป็นหนังสือที่ดีมากๆมันเป็นหนังสือที่อาจารย์มหาลัยชื่อดังของอเมริกาเนี่ยมาเขียนอาจารย์คนนี้สอนเกี่ยวกับ Design Thinking อยู่แล้วเขาเอา Design Thinking เนี่ยมาจับเข้ากับการออกแบบชีวิต มันทำให้ผมรู้สึกว่าอันนี้แหละอาจจะเป็นสิ่งที่ใช้ความสามารถของผมได้อย่างคุ้มค่าที่สุดอะ คือเอาตัวตนของผมที่เป็นคนชอบคิดเยอะอยู่แล้วเอาความสามารถในการคิดแบบ Design Thinking ที่ผมเรียนมาเอา ความสามารถในการสื่อสารเอาความสามารถในการสรุปเรื่องยากๆให้มันง่ายความสามารถในการตั้งคำถามแบบ critical thinking เอาพวกนี้มารวมกันผมก็เลยรู้สึกว่าหลังจากนี้ผมจะพยายาม แก้ปัญหาของคนไม่ใช่แค่ด้วยการออกแบบของอย่างเดียวแต่อยากจะช่วยทุกคนออกแบบชีวิตด้วย นั่นนำมาถึงเรื่องที่สามนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่ทีมของเราเนี่ยพยายามที่จะ ศึกษาแล้วก็พัฒนา วิธีการที่เราสามารถสอนเรื่องต่างๆออนไลน์ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่มันแบบ ขัดใจผมอยู่ตลอดเวลาก็คือแบบผมรู้สึกว่าในการที่เราจะสามารถอยู่รอดและสร้างเงินได้ เราต้องสเกลให้ได้สเกลหมายความว่าเราต้องสอนคนจำนวนมากให้ได้ ซึ่งมันขัดกับความรู้สึกผมตรงที่ว่าผมมีความรู้สึกว่าเรื่องบางเรื่องอ่ะผมอยากมีโอกาสได้สัมผัสได้พูดคุยกับคนจริงๆมากกว่าเพราะว่า เรื่องวิธีคิดอ่ะมันสอนแบบออนไลน์ยากมากเลยอ่ะคือผมอยากที่จะติดตามผลการสอนของผมได้ผมอยากรู้ว่าคนได้เอาความรู้ของผมเนี่ยไปปรับใช้กับชีวิตเขายังไงผมจะได้รู้ว่าเขาเจอปัญหาอะไรผมจะได้รู้ว่าผมจะปรับเปลี่ยนวิธีการสอนและวิธีการ ช่วยเหลือคนอื่นยังไง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมไม่รู้จะทำออนไลน์ได้ยังไงนะครับปีที่แล้วหลายๆคนอาจจะเห็นผมไปเรียนกับมาร์คโรเบอร์นะคือเอาจริงๆคือผมอยากไปแกะว่าเขาทำยังไงแล้วผมก็ชอบมาร์คโรเบอร์อยู่แล้วแต่พอไปเรียนจริงๆเนี่ยผมรู้เลยว่าออนไลน์อ่ะมันไม่ค่อย work เพราะฉะนั้นปีนี้นะครับผมตั้งใจมากๆที่จะ เอาเรื่องที่ผมรู้เนี่ยมาสอนคนอื่นในเชิงตัวต่อตัวแล้วก็ในเชิงที่มัน personalize หรือว่ามันเป็นมันเป็นแบบเฉพาะบุคคลมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจสิ่งที่ผมทำอยากเรียนรู้จากผมนะจริงๆแล้วคุณทักเข้ามาได้เลยนะครับผมอยากคุยอยากรู้ว่า คนจะได้อะไรจากผมได้บ้างอ่ะผมอยากรู้ว่าผมจะสามารถช่วยคุณยังไงได้บ้างในแง่ของการคิดในแง่ของการออกแบบชีวิตในแง่ของการแก้ปัญหา ในชีวิตอ่ะ อีกเรื่องนึงที่ผมตัดสินใจอย่างเด็ดขาดในปีที่ผ่านมาก็คือ ในตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผมทำ Maker Station เนี่ยผมทุ่มสุดตัวเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องพลังงานชีวิตเรื่องสุขภาพกายสุขภาพจิตเนาะคือผมอยากทดลองทำความฝันของผมให้มันออกมาดีที่สุดอะ แต่การทุ่มเททั้งหมดนั้นนะครับมันเหมือนเป็นการเดิมพัน ที่เราใช้ความเชื่อในการที่จะแบบเอ้ยเราว่าอันนี้แหละใช่แต่มันไม่ใช่ความรู้นะมันคือการการใช้ความเชื่อแต่ถ้าเกิดให้ผมย้อนกลับไปใหม่ได้เนี่ยผมอาจจะต้องหาความรู้เยอะกว่านี้ก่อนเพื่อที่จะเดิมพันของทั้งหมดนั้นอะปีก่อนๆเนี่ยผมสุขภาพแย่และแย่ลงมาเรื่อยๆจนปีที่แล้วเนี่ยผมไม่ไหวแล้วผมก็เริ่มดูแลสุขภาพมากขึ้นนะครับเริ่มจากการลดน้ำหนักก่อนเลยผมเนี่ยดูแลสุขภาพดูแลการกินใหม่หมดจนน้ำหนักลงมาประมาณหกกิโลได้ถ้าคุณติดตามผมใน Instagram เนี่ยจะเห็นว่าช่วงนี้ผมออกกำลังกายเยอะมากและอันที่จริงตอนนี้ผมก็ทำ ห้อง ออกกำลังกายเล็กๆของผมในบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคือไว้วันหลังผมจะมา update ให้ฟังแล้วกันว่าผมออกแบบทั้งหมดนี้ยังไงนะครับแต่ปีนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะฟิตร่างกายนะแล้วก็มีร่างกายที่แข็งแรงตอนนี้เนี่ยกลับมามีน้ำหนักเท่ากับตอนมัธยมได้แล้วเดี๋ยวจะเริ่มฟิตกล้ามฟิตความแข็งแรงให้มีความกระฉับกระเฉงและมีชีวิตชีวาได้เหมือนกับตอนมัธยมอีกครั้งหนึ่งเป้าหมายของผมตอนนี้ในการออกกำลังกายนะคือผมจะต้องทำท่า human flag ให้ได้ เรื่องสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเป็นจุดอ่อนของผมเสมอมาเลยเนาะก็คือเรื่องของการ ทำงานกับคนอื่นเรื่องของการเข้ากับมนุษย์ทั่วๆไปเพราะว่า ผมได้เรียนรู้จากชีวิตที่ผ่านมาของผมเนี่ยว่าผมค่อนข้างเป็นคนที่แปลกกว่าคนอื่นๆเขาและตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมก็มุ่งมั่นที่จะมีชัยชนะต่อตนเองให้ได้ชนะใจตัวเองรู้จักตัวเองพัฒนาตัวเอง ผมไม่รู้ว่าอะไรเกิดก่อนกันนะว่าผมอยากอยู่คนเดียวหรือผมอยากพึ่งพาตัวเองได้ผมเลยไม่ค่อยชอบพึ่งพาคนอื่นผมเลยพยายามจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองให้ได้ น่าอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ผมทำได้หลายๆอย่างด้วยตัวคนเดียว แต่ตั้งแต่ทำ Maker Station มาเนี่ยผมรู้เลยว่าความฝันหรือ เป้าหมายบางอย่างที่มันใหญ่มากๆอ่ะผมไม่สามารถทำคนเดียวได้แน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ ล้มลุกคลุกคลานกระเสือกกระสนกับการทำงานร่วมกับคนอื่นมาตลอดเนาะแต่ก็ยังทำได้ไม่ดีมากเท่าไหร่ปีนี้เนี่ยผมตั้งใจที่จะเข้าใจคนอื่นมากขึ้นพยายามปรับตัวเข้ากับสังคมมากขึ้นแล้วก็ได้ชัยชนะทางสังคมมากขึ้นถ้าเรากลับมาดูที่กระบวนการคิดเพื่อการออกแบบหรือว่า Design Thinking เนี่ยเราจะเห็นว่า Empathy เนี่ยมันเป็นเรื่องแรกเลยเนาะ Empathy เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมว่ามันยากพอสมควรสำหรับผมเนาะมันคือการไม่ใช่แค่เข้าใจคนอื่นน่ะแต่มันคือการรู้ว่าคนอื่นรู้สึกยังไงอะ สำหรับผมอะผมรู้สึกว่าความต่อมรับความรู้สึกของผมมันอาจจะแตกต่างจากคนอื่นค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยเพราะนั้นปีนี้ก็เลยตั้งใจมากๆว่าจะฟังคนอื่นมากขึ้นเข้าใจคนอื่นมากขึ้น รู้สึกในสิ่งที่คนอื่นรู้สึกมากขึ้น และนี่แหละครับคือเป้าหมายใหญ่ๆที่ผมอยากจะทำในปี สองพันยี่สิบสาม ให้ได้เนาะแล้วของคุณล่ะครับมีเป้าหมายอะไรที่อยากทำในปีนี้ให้ได้คอมเมนต์มาเนาะช่วงนี้นะครับถ้าเกิดใครอยากติดตามผมเนี่ยผมจะลงคอนเทนต์ลงรูปลงวิดีโอลง Reels ค่อนข้างถี่อยู่ใน Instagram นะครับถ้าใครเล่นก็อย่าลืมไปติดตามใน Instagram ได้เนาะส่วนวิดีโอที่ยาวกว่าหนึ่งนาทีแบบนี้ผมก็จะลงไว้ใน Facebook กับ YouTube นะครับทั้งหมดทั้งมวลลิงก์อยู่ในคำบรรยายหรือในคอมเมนต์นะครับหวังว่าปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับทุกคนจะได้มีเป้าหมายใหม่ๆแล้วก็ใช้ความสามารถใช้ความตั้งใจของเราพิชิตเป้าหมายเหล่านี้ให้ได้ และเดี๋ยวมาดูกันว่าหนึ่งปีเราทำอะไรได้บ้าง สู้ๆครับบ๊ายบาย